อีกคนหนึ่งที่ฮือฮาเหมือนกัน
ค่ะ
นะอันนี้ประชาธิปัตย์จะบอกว่าสะเทือนหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะฮะแต่ก็เป็นสมาชิกเก่าแก่ของประชาธิปัตย์เป็นสสกทมหลายสมัยรอบที่แล้วไม่ได้นะครับแต่ก็ ชื่อชั้นก็โอเคคุณสามารถมาลุลีม
อืม
นะครับคุณสามารถมาลุลีมอดีตสสกทมเขตสวนหลวงประเวศพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับมีรายงานว่า ยื่นหนังสือขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ต่อกกต.ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับหลังจากเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์มากว่า36ปี แล้วก็จะไป ร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับกับคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะฮะ
ค่ะน่าสนใจนะคะว่าที่คุณพีรพันธ์ให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้ มีสสปัจจุบันที่เตรียมย้ายมาร่วมงาน
ครับ
และเป็นคนที่แข็งแรงในตัวเองซึ่งหมายความว่าเป็นคนที่ไม่ว่าจะอยู่พรรคไหน
มีคะแนนอยู่แล้ว
มีคะแนนอยู่แล้วเพราะว่าเขาทำพื้นที่มาดีเนี่ยนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการย้ายมาอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยรวมถึง จะมีความเป็นไปได้สูงที่จะได้รับเลือกด้วยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นน่าจับตามองว่าจะมีใครย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วกระแสข่าวบอกว่าจะมีรัฐมนตรี
ครับ
ชุดเนี้ยปัจจุบันเนี่ยก็เตรียมจะย้ายมาอยู่ที่พรรคนี้ด้วยเช่นเดียวกัน